สวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนที่นอนอีกแล้ว ไม่ใช่ที่ไหนค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยว วันนี้มาที่โรงพยาบาลอีกรอบนะคะ อาการที่มาก็คือ มิลินเนี่ย เริ่มจามเยอะประมาณสองวันค่ะ แล้วมีน้ำมูกมากขึ้น น้ำมูกเยอะแค่ไหนก็คือเยอะประมาณว่า สั่งออกแล้วก็มาใหม่ สั่งออกแล้วก็มาใหม่ มีทั้งวัน น้ำมูกไม่ได้เขียวไม่ได้เหลืองนะคะแต่ว่าน้ำมูกเหนียวข้นแต่ใส
หนูอยาก แม่แม่แม่ แม่คะเมื่อกี้หนูอยากอยู่ในโซฟาได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
กับกินของ
แล้วมิลินก็พอจะเข้านอนนะคะ ตอนประมาณหนึ่งทุ่ม ซึ่งเราล้างจมูกอะไรเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าไอ ไอถี่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ในระหว่างนั้นสองคืนที่ผ่านมาคือ ตอนหายใจเนี่ยมันเหมือนมีเสมหะ มันติดอยู่ประมาณช่วงคอช่วงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็หายใจเหมือนแบบ เหมือนมีแบบเหนียวเหนียวติดอยู่ข้างในอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยตัดสินใจมาหาหมอ คือคุณหมอจะออกจากเวรเนี่ยนะคะ ประมาณสองทุ่ม เรามาถึงทุ่มสี่สิบห้า ก็ตรวจ แต่ก็ไม่มีไข้ มีแค่น้ำมูก ยังคอไม่แดง ยังอะไรนะคะ ปอดก็ยังโล่งดี ก็เลย คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายยาให้แล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วอีกสองวันกลับมาใหม่นะ แต่ว่าด้วยความที่คุณพ่อรู้สึกแบบกังวล กังวลใจ ก็เลยขอตรวจ RSV เพราะว่าเขาเคยเป็นแล้วอาการประมาณนี้
แม่ แม่หนูอยากเล่นกับพ่อ
พ่อไปทำงานค่ะ พอขอตรวจปุ๊บก็รอผลแลบประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ก็คือหมอจะกลับแล้วค่ะ ก็เลยแจ้งว่าอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณหมอรีบโทรแจ้งนะคะ
ยังไม่กลับอีกอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ลาโรงเรียนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยากเล่น
ปรากฏว่ากำลังจ่ายตังค์อยู่ ผลแลบออก คุณหมอวิ่งตามมาที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ แล้วก็บอกว่าสรุปผลออกแล้วนะคุณแม่เป็น RSV อ่า ก็เลยอยู่ยาว ต้องเข้าโรงพยาบาล ต้องเข้าแอดมิดนะคะ แล้วก็ส่งผล เอ่อ ก็มาเจาะเลือด เจาะเลือดอีกรอบเพื่อไปเพาะเชื้ออีกหลายๆตัว ก็ปรากฏว่าเจอไมโครพลาสมา เจอ RSV เจออีกหลายสายพันธุ์ ซึ่งก็เป็นเชื้อหวัด เชื้อไวรัส เชื้อแบบแบคทีเรียหลายๆอย่าง ซึ่งก็มาตามฤดูกาลค่ะ ปลายฝนต้นหนาวเป็นสิ่งที่ต้องระวังสำหรับเด็กเล็ก อันนี้มิลินเนี่ยสี่ขวบ คือเคยเป็น RSV มาแล้วรอบนึงตอนสองขวบ รอบนี้อาจจะไม่รุนแรงเท่ารอบแรก แต่ก็ยังไงก็อยู่ใกล้หมอดีกว่า การรักษาก็คือ เอ่อ ล้างจมูก พ่นยา ดูดเสมหะ แล้วก็มียาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาลดเสมหะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วนๆไป เรื่อยๆ ก็ยังไงก็ ให้คุณพ่อคุณแม่ที่ทางบ้านนะคะ สังเกตอาการลูกดูก็ได้ว่า ถ้าเอ้ยเป็นหวัด อาจจะมีไข้ต่ำๆหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าน้ำมูกเยอะ หรือเวลาลูกนอนลูกเหมือนแบบหายใจไม่สะดวกเหมือนละเมอเหมือน <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ก็ หาหมอดีกว่า ยิ่งเด็กเล็กยิ่งควรรีบมานะคะ เจอไวก็รักษาได้ไว สู้ๆค่ะ หายใจออกไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่แค่แบบ น้อยนิดเดียวค่ะ เก็บของเล่นอยู่ค่ะ
เจาะเลือดร้องไห้ไหมคะ
นิดเดียวค่ะ
คุณหมอบอกให้ทานข้าวเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมินดื่มน้ำเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
มองกล้องหน่อย สู้ๆค่ะ